สวัสดีครับผมเคนโดครับรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติกับรองโฆษกพบประชาชนครับวันนี้ประชาชนไม่ธรรมดาครับสวัสดีครับคุณแม็กชนทัศน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เคนโดครับ
ในโซเชียลเนี่ยมีคนแชร์คลิปของคุณเยอะมากที่ลงไปช่วยที่หาดใหญ่
ครับ
ตั้งแต่วันแรกๆเลยอะไรที่ทำให้ตัวเองตัดสินใจ รีบกระโดดลงไปช่วยในพื้นที่เลย
คือก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเนี่ยนะครับทำจิตอาสามานานแล้วนะครับอยู่กับชมรมเจ็ตสกีนะครับกับพี่เปิ้ลนาคอนนะครับแล้วก็ดารานักแสดงหลายๆคนที่เราร่วม ทำสิ่งดีๆอย่างเงี้ยนะครับให้กับ ในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อีกมุมหนึ่งก็คือเรา นะครับเป็นถึงผู้แทน ที่จะลงสมัครเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย เราคิดว่าเราจะต้องทำตัวให้เป็นผู้แทนยังไงครับอันนี้มันเข้าเลยเพราะว่า
อืม
ปัญหาเดือดร้อนที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเขตคุณนะนอกเขตก็ช่วยได้ไปทำได้มันเป็นมันเป็นวงกว้าง
ครับ อืม
ผมก็เลยเห็นสถานการณ์ตั้งแต่วันแรกแล้ว ก็คุยกับพี่เปิ้ลเลยวันที่สองก็เดินทางกันไปผมไปวันที่สาม
คือเขาไปเร็วมากไปในวันที่น้ำท่วมสูงมากในวันที่เรียกว่าพีคสุดๆเลยนะฮะตอนที่ลงไปเนี่ยเห็นอะไรบ้าง
อืม ครับครับ ก็เอาแบบตรงๆนะพี่ วันที่ผมไปคือวันที่สาม ผมเห็นคนตุยลอยน้ำแล้ว แค่วันที่สามนะ และไม่ใช่ตุยคนเดียวนะ วันแรกที่ผมไปเนี่ย สิบกว่าตุยลองคิดดูดิ
คือเราก็ไม่อยากจะให้เกิดภาพแบบนี้นะครับทุกๆคนแต่สุดท้ายแล้วคนที่ลงพื้นที่จะรู้ดีที่สุดว่าอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นบ้าง
ครับ
นะครับ นอกจากภาพเอ่อเอ่อเคสดำเนาะ
อ่าใช้คำว่าเคสดำ
ที่ ที่ว่าเคสดำแล้วกันที่คุณชณทัตเห็นแล้วเนี่ย และเคสอื่นๆความช่วยเหลือณวันนั้นเนี่ยมันไปถึงไหม
โอเค อย่างนี้ มันยากมากเพราะการเข้าถึงเนี่ยมันยากเพราะว่าน้องต้องใช้เจ็ตสกี ตรงที่ว่าเจ็ตสกีเนี่ยมันมีแรงเครื่องที่มันจะพุ่งและผลักดันได้ได้ได้ดี แต่ปัญหาของเจ็ตสกีนั่นคือหนึ่งขยะเยอะนะครับติดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ รถที่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วเราจะรู้เลยว่ามันจอดเต็มถนนหมดเลยเลนถนนเนี่ย แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงไหนตื้นตรงไหนลึกตรงไหนจะกระแทกหรือไม่กระแทก เรือเจ็ตสกีที่คุณเปิ้ลนาครเอาไปชุดแรกเนี่ยสิบกว่าลำเนี่ย ท้องแตกหมด
อืม
ซ่อมทีห้าหมื่นนะค่าซ่อม
อืม
เรือพวกนี้หลักล้านทุกคนเพราะว่าเป็นนักแข่งเจ็ตสกีระดับประเทศอ่ะแล้วก็ท้องแตกหมดเรือพังหมด
ครับ
แล้วก็ยังไงต่อเวลาเราเข้าไปเนี่ย เราต้องการเอาเคสออกมา แต่ คนเป็นหมื่นพี่
อืม
คนเป็นหมื่นคนเป็นแสน พวกผมเนี่ยหรือจิตอาสาเนี่ย เรามีกันหลักร้อยอ่ะ แต่ต้องช่วยคนหลักแสนมันยาก
แต่ แต่การช่วยเหลือเนี่ยก็คือตามข่าวมีคนอยู่บนหลังคามีคนอยู่บนชั้นสอง
นะครับ
มีคนอยู่บ้านชั้นเดียวที่จะต้องไปทุบหลังคาเพื่อให้เขาโผล่หัวขึ้นมา
อืม ใช่ <coughs> ผมว่าออกมา
ก็คือตามที่เปิ้ลนาคอนบอกเลย
เป๊ะเลยแต่สิ่งหนึ่งคือเราเน้นก็คือช่วยเด็ก กับผู้สูงอายุก่อนนะครับ รู้หรือไม่ว่าคนอยู่แช่ตรงนี้นะครับ อยู่แช่น้ำเนี่ย ห้าวันหกวันมี
อืม
สามวันมีตั้งแต่สามวันไล่ขึ้นมา
อืมอืมอืม
มันเยอะมากอ่ะหลายหลายเคสแล้วก็
ฮะ
ที่ผมสลดใจที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือแม่ รักลูก บ้านชั้นเดียว ทำไงดีอะหรือฝ้าเอาลูกอยู่บนขื่อแล้วผลักลูกไว้แต่ขื่อมันเล็ก ขึ้นไม่ได้ต้องเอาลูกขึ้นไปเอามือเอื้อมขึ้นลูกไปแต่ตัวเองปีนขึ้นไม่ไหว ให้ลูกอยู่มุมขื่อไว้ สุดท้ายคุณแม่ก็อยู่สภาพเนี้ย แล้วก็ตุยไปแต่ลูกรอด การเข้าถึงมันยากแล้วก็ประชาชนเนี่ย บางกลุ่มดีกว่าไม่ให้การต้อนรับ
อืม
มียิงกันบ้างกลุ่มผมเจอเลย ชุดแรกเลยไปปูดเรือไปปูดเราไม่เร็วนะเพราะเรารู้ว่าเราทำงานตรงนี้มานานถ้าเร็ว
ครับ อืม ฮะ
คลื่นจะกระทบกระแทกเขาพอไปปูด อ่าวันนี้เขาขอมาแจกไม่เอาเว้ยปุ้ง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 
ก็มีอย่างที่เห็นนะฮะ
อย่างนี้เลย
สุดท้ายครับสุดท้ายด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ
อ่า
อะไรคือปัญหาที่สุดของการบริหารจัดการเรื่องนี้เอาสั้นๆ
ปัญหาจัดการเรื่องนี้คืออย่างนี้เลยนะพี่คือเมื่อคนที่เข้ามาเป็นกู้ภัยกับพวกเราเนี่ยมันต้องมีศูนย์กลางที่เข้ามาปุ๊บกระจายกันไปเลยว่าใครจะไปจุดไหนยังไงแบ่งกันอันไหนหนักอันไหนน้อยคือสมมติว่ามีสิบคน มีสี่จุดใช่ไหม อ่ะ จุดนี้หนักสุดแบ่งไปเลยสี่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 ทีม
อืม อืม
จุดนี้สองทีมสองทีมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะทำงานได้กระชับมากกว่า
อืม
แล้วก็ดูว่ากลุ่มไหนที่ action ทำงานได้เร็วกว่าคือการแบ่งหน้าที่งานมันจะมันจะชัดเจนว่าอ่ะเจตสกีหน้าที่คือไปเอาออกมาเอาคนเป็นออกมาก่อน
ครับ อืม
อันไหนตายแล้วปล่อยเอาคนเน้นคนเป็น แต่ตอนเข้าไปเอาอาหารไว้ด้วยไว้หลังเจ็ตสกีถึงเวลาโยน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 อาหารเอาคนออก
ครับ
ผมว่าแบบนี้มันจะทำให้รวดเร็ว
คือสรุปก็คือการบริหารจัดการในพื้นที่เนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณแม็กเองก็คาดว่าจะลงไปอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้อง ใช่ก็ต้องลงไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมได้คุยกับทางท่านหัวหน้าพรรค
นะ ครับ
นะครับท่านพีรพันธ์ รัฐวิภาคแล้วก็ทีมกรรมการบริหารพรรคบอกว่าอยากไปทำฟื้นฟูทำโรงครัวทำศูนย์ให้เขาหน่อยพี่เอาง่ายๆเอาแบบนิดเดียวนะ
อืม อืม ครับ อ่า
วันนี้ถ้าเป็นบ้านพี่อ่ะพังขนาดเนี้ย แล้วพี่โอเคมีเงินในบัญชีอ่ะแต่เราไม่ช่วยเขา save หน่อยเหรอ save คืออะไรก็คือค่าอาหารไม่ต้องสามมื้อเขาคุยกันแล้วไม่ต้องสามมื้อสองมื้อพอ
อืม อืมอืม
สิบเอ็ดโมงสี่โมงเย็น
อืม
จบแค่นี้ แล้วทุกคนจะได้มีแรงทางอื่นน้ำสะอาดครับที่ต้องล้าง ระบบประปาพังครับ ระบบประปาพังแล้วน้ำสะอาดไม่มีต้องการลดน้ำอย่างเยอะเพื่ออะไรไปฉีดเลยล้าง
อืม
อย่างมันจะได้เร็วไม่งั้นมันช้าหมดคือ
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญน้ำกับอาหารสำคัญที่สุดตอนนี้ในการที่บริหารจัดการนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันมาการแล้วพร้อมกันเนี่ย มันจะบูรณาการได้อย่างรวดเร็วอ้ออีกอันนึงที่ลืมพี่คือ อุปกรณ์ทำความสะอาด คือผมไปเนี่ยพี่พูดตรงนะทุกหย่อมหญ้าพังหมด สามเมตรอ่ะหน้าโรงพยาบาลผมบอกเลยว่าโรงพยาบาลที่หนักที่สุดนะครับคือโรงพยาบาลหาดใหญ่ หน้าโรงพยาบาลสามเมตรครับ สามเมตร
อืม
คุณหมอออกพูดแล้วนะครับความเสียหายโรงพยาบาลตอนนี้พันล้านครับ หนึ่งพันล้านนะครับ อาจจะเกินอีกด้วยครับตอนนี้
ครับ เนี่ยฮะคือทั้งหมดที่เป็นปัญหานะครับแต่ผมเชื่อว่าเราคนไทยด้วยกันนะครับก็จะมีอาสาอีกมากมายนะครับที่เราต้องให้กำลังใจ
พี่เคนโดขอบคุณมาก
อ่า
เรื่อง ตู้เย็นห้องเย็น
อ่า
ที่ไปให้นะครับผู้ที่เสียชีวิตนะครับผู้ตุยพี่เคนโดเป็นคนประสานและเอาห้องเย็นไปถึงจุดถึงที่เรียบร้อยมาแล้วคุณหมอรับแล้วต้องต้องขอบคุณพี่โดจริงๆคนนี้นี่สุดยอดมากโดยในการประสาน
ครับ อืม คือ คือต้องช่วยกันนะครับอะไรที่ทำได้ก็ทำเราเป็นดีเอ็น
สุดยอด
เอ ของเอาเอาจริงๆนะ ดี เอ็น เอ ของรวมไทยสร้างชาติเราก็คือมีอะไรทำได้ก็ทำทันทีนะครับ
ครับ
สุดยอดครับน้องจับมือ ขอบคุณครับ
ครับ